ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอย รอบปกติและ วี ไอ พี ของเจ๊ฟองเบียร์
วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด แนวทางฮานอยปกติและ วี ไอ พี วันนี้วิ่งรูด เก้า เจาะ เก้าหนึ่ง เก้าสอง และ เก้าสาม เม็ดเดียว เก้าสี่ ชุด สาม ตัว ห้าเก้าสี่ ศูนย์เก้าหนึ่ง และ สี่เก้าสาม
ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ